ฮวงจุ้ยยุคเก้าอย่างเมื่อกี้ที่บอกบอกแล้วเรื่องที่หนึ่งคือตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยเราไม่เคยพูดในในรายการมันตระสยามแบบจริงจัง เพราะว่ามันไม่มีผลมากในยุคแปด แต่พอเข้าสู่สภาวะยุคเก้ามันกลายเป็นของที่มีผลมากแล้วรุนแรงด้วยจากการที่เราไปดูฮวงจุ้ยเนี่ย มาเจ็ดแปดบ้านเนี่ย ทุกบ้านโดนตู้เย็นหมดเลย เฮ้ยแล้วก็ เฮ้ยคือ ก็อย่างที่กูบอกมึงไงว่ายุคนี้คือยุคเก้า ตัวอาจารย์แขกเกิดไม่ทันยุคเก้ารอบที่แล้วเมื่อร้อยแปดสิบปี อ่าเพราะตอนนั้นกูเป็นใครก็ไม่รู้ตายตอนนั้นเป็นใครอยู่ก็ไม่รู้ ร้อยแปดสิบปีที่แล้วเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ บูรพาจารย์บอกไว้ว่ายุคเก้าจะมีสภาวะพลังงานยังไง ถึงพอได้มีแนวทางเข้าใจ อ่าแต่ช่วงเนี้ยพอเข้าสู่สภาวะยุคเก้าแล้วดูฮวงจุ้ย ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญกับพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้าคือตู้เย็น ตู้เย็นสำคัญมากกับพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้า โดยเฉพาะ บ้านไหนที่เงินขาดช่วง บ้านไหนที่เงินเก็บโดนดึงออกอย่างรุนแรง บ้านไหนที่ เอ่อเงิน เข้ามายาก บ้านคุณมีลังโฟม จริงเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูด้วยว่าจริงไหม ไอ้คนที่พูดทั้งที่เราบอกเนี่ยเงินเข้ายากเงินเก็บออกรุนแรง อ่าเงินเงินที่มีเนี่ยอ่าเงินที่มีเนี่ยเงินที่เคยเก็บเอาไว้ตั้งแต่อดีตทยอยออกไปเรื่อยๆอ่าเงินสภาวะสภาพเงินที่รุนแรงทั้งหลายอ่ะ รุนแรงแบบพลิกเลยนะรุนแรงแบบพลิกเลยนะ มีกล่องโฟมที่บ้าน จริง จริง จริงนะลองลองนึกเลยว่าจริงไหม อ่ะ <laughs> จริง พอเนี่ยพอเราเราก็มานั่งคิดยุคทำไมแม่งใช่วะ คือเราเราเราดูไงพอพลังงานยุคเก้าคุณจะเห็นว่าสำคัญที่สุดคือตะวันตก ใช่ไหมทิศตะวันตกสำคัญพลังงานธาตุทอง โฟมอ่ะ โฟมอ่ะมันคือพลังงานธาตุทอง อ่าธาตุทองพลังหยิน เรากำลังจะบอกว่าพลังงานหยินทั้งหมด มีผลกับยุคเก้ารุนแรงมาก พลังงานหยินทั้งหมดในห้าธาตุมีผลกับยุคเก้ารุนแรงมาก โฟมคือพลังงานธาตุทองหยิน โฟมเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสธาตุดิน อ่าสีขาวดินให้กำเนิดทองแล้วกวงใน โอ้โห <laughs> แล้วก็ ทุกบ้าน อ่ะ บ้านใครมีโฟมยกมือขึ้น มึงเชื่อไหม โฟมมึงวางไว้ในทิศตะวันตก เชื่อมึงลองดูดิ จริงๆนะไอคนที่ไอคนที่เสียหายการเงินอ่ะ มึงมีโฟมไม่ว่านะ โฟมเสือกอยู่ทิศตะวันตกด้วย ลองดูดิว่าจริงไหม เออเอาเนี่ยมึงคอมเมนต์มาเลยพวกมีโฟมทั้งหลาย แล้วมึงเอาเข็มทิศไปวัดเลยว่าโฟมมึงอยู่ทิศตะวันตกจริงไหม เนี่ยมันบ่งบอกว่าไงรู้ไหม เมื่อตอนนั้นน่ะ อ่ายุคแปด ไอ้สิ่งเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เราเก็บเงินได้ และเราอ่ะเอาโฟมไปวางไว้ตะวันตก แล้วมันทำให้เราเนี่ยเก็บเงินได้ อ่าพอเข้าสู่สภาวะยุคเก้า ตะวันตกกับท่าทองอ่ะที่กวงไงพลังอิมแม่งทำลายเงินเก็บยุคแปด เชี่ยตรงเป๊ะเลยกูไปดูฮวงจุ้ยมาเจ็ดแปดบ้าน ทั้งทุกบ้านเลย ชิบหายแล้วกูก็เดี๋ยวกูต้องมาบอกกับสมาชิกกูแล้ววันเรื่องนี้แม่งสำคัญมากไปแก้ไขโดยด่วนเห็นไหม มึงมีโฟมอยู่ตะวันตกกันทั้งนั้นเลย ซึ่งโฟมแม่งตั้งตรงไหนก็ได้ในบ้านทั้งบ้านอ่ะ แต่พอมึงใช้พลังงานฮวงจุ้ยไอ้เขี้ยงาโฟมตั้งตะวันตกเมื่อตอนยุคแปด เออเห็นป่ะ <laughs> แปลกนะ นี่แม่งคือเรื่องจริงอ่ะ นี่ไงคือคือเหตุผลที่ต้องรีบมาไลฟ์เพราะว่าพลังงานอิมแม่งมีผล อ่ามีผลหมด ถังพลาสติกถ้าสีถังพลาสติก สีน้ำเงินเกี่ยวถ้าเป็นถังพลาสติกจะเป็นสีน้ำเงินสีเดียว อ่าสีน้ำเงินถ้าถังพลาสติกจะเป็นสีน้ำเงิน อ่าถึงจะมีผลนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นชัดเจนเจ็ดแปดบ้านที่ผ่านมาคือโฟม ไอ้ตู้เย็นนะที่มีปัญหานะไม่อยู่ตะวันตก เออ แต่ตู้เย็นที่มีปัญหาที่บอกอ่ะเสียหายแตกหักนู่นนี่นั่นเที่ยตู้เย็นอยู่ทิศใต้ อ่ะใครที่ตู้เย็นพังใครที่ตู้เย็นมีปัญหา ตู้เย็นมาอยู่ทิศใต้จริงไหมแล้วมีปัญหา อ่ามึงลองคอมเมนต์มาดู กลับมาเข้าเรื่องอันนี้คือน้ำจิ้มในก่อนนะเพราะเราตั้งใจไว้ชั่วโมงหนึ่ง เพราะเดี๋ยวต้องรีบนอนวันนี้ต้องรีบนอนเร็วเพราะ พรุ่งนี้บินตีห้าไปนครพนม มีไปเสกพระนครพนมสองวัน เขาเขาพวกกันขอช่วยไปเสกพระนครพนมสองวัน อ่าถ้างั้น เราเราเราตั้งใจจะไลฟ์ในเรื่องบางเรื่องให้จบก่อนแต่สิ่งที่อยากบอกคือตู้เย็นกำลังโฟมนี่แหละ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะมาไลฟ์บอก มีอีกหลายๆเรื่องเลย แต่วันนี้ก่อน เพราะมันใกล้แล้วก็คืองานวันที่สิบสาม เรากำลังจะมาบอกว่า เห็นไหมสิ่งที่เราบอกไปสองอย่าง มันเป็นพลังอิมหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังอินในวิชาฮวงจุ้ยระบบตามเหมาซานก็คือพลังงานวิญญาณ นี่แหละ เราถึงได้จัด จุดตะเกียงสามวิญญาณจิตอย่างเร่งด่วนจริงๆมันจะไม่ใช่ตะเกียงนี้นะจริงๆมันจะเป็นตะเกียงอื่น แต่ด้วยความที่มันช่วงเวลานี้แล้วแก้ไปเห็นผลรวดเร็วที่สุดมันต้องเป็นตะเกียงสามวิญญาณจิต อ่าของเหมาซานในการจุดเพื่อเรียกพลังงาน คือจุดตะเกียงในตัวให้สว่างขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง วิชาจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตของเหมาซานเนี่ย มันเป็นวิชาลับที่เอาไว้ให้สำหรับระบบผู้นำชั้นสูง คือกษัตริย์ในยุคโบราณ ทำ ไม่ได้ให้คนนอกทำนะ คนนอกก็จะมีทำอยู่ในระบบนะแต่ในระบบการจุดตะเกียงสามวิญญาณเนี่ย ของเหมาซานชั้นสูงเนี่ย สมัยก่อนใช้กับระบบผู้นำเท่านั้นคนธรรมดาไม่ได้ทำตะเกียงสามวิญญาณเนี่ยมันสำคัญสำคัญถึงสำคัญมากนะ สำคัญถึงสำคัญมากมันเป็นสิ่งที่เรา ถ้าใครตามมันตาจะเห็นว่าตะเกียงสามวิญญาณจิตเป็นตะเกียงเดียว ที่ออกย้ำเลยนะออกย้ำบอกบอกกับหลายๆคนเลยว่าเฮ้ยเองต้องทำนะคือพยายามบอกเลยว่าเองต้องทำนะไม่ทำมันจะลำบากมาก เพราะว่าคนที่ดวงพลิกอ่ะ มันเกิดมาจากว่าไฟตะเกียงในตัวสามสามตะเกียงประจำตัวตามวิญญาณ ในระบบเหมาซานที่กับฮวงจุ้ยอ่ะ มันอ่อนลงมาจากมาจากที่เราใช้มันไปรุนแรงมากในยุคแปด พอมันเข้าสู่สภาวะยุคเก้ามันเลยอ่อนลง อ่าพอมันอ่อนลงอ่ะพลังงานในตัวมันอ่อนลงแน่นอนทำอะไรมันก็จะอ่อนมันมันก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคิดอะไรก็จะไม่ถูกจังหวะและโอกาส เราก็เลยได้จัดพิธีจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตที่มันตระสยาม อ่าที่มันตระสยาม อ่าปทุมธานีที่เรียกว่าซุ้มจอมขมังเวทอ่ะ อ่านั่นแหละแต่เรื่องในเรื่องของการจุดตะเกียงเนี่ย เราอยากจะมาบอกย้ำว่า ห้ามพลาด ให้รีบจุด ถึงจุดที่สุดส่วนไอ้คนที่ไปทำพิธีกับเราในการอาบน้ำมนต์ปัดเคราะห์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นดวงดีไปนี่ไงเออถังเนี่ยเกือบลืมถังนะ อันนี้คือถังเนี่ยยิงหูรอบแปดทิศเลย เนี่ย หูรอบแปดทิศนี่เลย นะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ข้างในเนี่ย ถังนี้ไม่ได้ให้กลับนะ แต่จะเป็นถังที่ทำพิธีอาบน้ำมนต์ก็คือล้างพลังงานลุซวยอ่ะพลังงานอิมด้านมืดที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิตออก และก็จะทำพิธีปัดเคราะห์ อาบน้ำมนต์แล้วก็จุดตะเกียง วันเราทำวันที่เราอาบน้ำมนต์ให้คนวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามเราจุดให้ทุกคนเออถูกต้อง ก็ยังงงว่าถ้ามึงไปอาบสิบสามแล้วมันจะจุดยังไงวะ <laughs> แต่ว่าวันนั้นอ่ะพอเราอาบเสร็จปุ๊บเราจะมีพิธีจุดตะเกียงเฉพาะของใครของมันนะให้สำหรับคนที่มาทำพิธี รับสามสิบคนมั้ง เราก็ไม่รู้ว่ามันได้กี่คนแล้วนะ อ่าเรารับเรารับคนที่ไม่เกี่ยวกับของเราโดยตรงนะเฉพาะผ่านเพจเนี่ยเราให้สามสิบคน อ่าก็ใครสนใจก็เราไปติดต่อเพจดู ส่วน มีคนบางคนที่คิดว่า เฮ้ยจุดตะเกียงนี่ไม่ทันอาบน้ำมนต์ไม่ทันปัดเคราะห์ไม่ทัน เดี๋ยวอาจารย์ก็ทำขึ้นมาใหม่ ยังไม่ได้ดูวันนะ ว่ามันจะมีทำได้วันไหนถ้าหลุดวันนี้ไปแล้วนะ เราก็ไม่มั่นใจ <laughs> บอกเลยเราก็ไม่มั่นใจ และด้วยเนี่ยโอ้โหเดือนนี้นะเอาง่ายๆเนี่ยพวกนี้ไม่อยู่ อ่า พวกนี้ไม่อยู่กลับมาติดพิธีจนถึงวันที่สิบสาม สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไม่สิบห้าสิบหกไม่อยู่สิบเจ็ดสิบแปดประชุม ยี่สิบถึงยี่สิบห้าติดงาน แต่ดูฮวงจุ้ยตัดตัดเส้นบายพาส ทั้งเดือนเลย เดือนนี้ทั้งเดือนไม่มีนะเราทำตัวเราเองนะทำให้ไม่ได้คือตัวเราอะทำให้ไม่ได้แล้วทั้งเดือนเลย มึงต้องรอไปอีกหนึ่งเดือน ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีไหมเพราะเดือนสิงหากันยากันยาไม่ว่านะ กันยาลงใต้สิบห้าวันเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเราถึงย้ำไปกับไอ้แจ็คว่าแจ็คมึงต้องบอกกับสมาชิกนะว่า ให้ทุกคนทำในพิธีนี้ให้ได้เพราะกูน่าจะไม่ว่างยาวเออนั่นแหละแล้วก็ ถ้าเกิดมันไม่ทำนะถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะช้าไปช้าไปเรื่อยๆ ไอ้คนที่ได้ไปแล้วนะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยคือมึงรอดแน่ ชีวิตรอดแน่อืมชีวิตรอดแน่ดีขึ้นแน่ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าไปน้อยใจ เราก็ไปทำในสภาวะที่เราทำไหว อ่าก็คือไปเก็บบ้านก่อนเก็บบ้านให้เป็นระเบียบดูบ้านอย่าให้รกอย่างที่บอกไปเคลียร์ตู้เย็นเคลียร์ไฟเคลียร์พัดลมเคลียร์อะไรให้หมดทำความสะอาดเก็บบ้านให้เรียบร้อย จัดการถุงก๊อบแก๊ปให้หมดแต่เดี๋ยวก่อน ยุคเก้า ยุคเก้า ดีที่สุดอันนี้คือถังขยะนะ เห็นไหมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินพลังอิน ถุงก๊อบแก๊ปสีขาวใส ทำใส่ทำถังขยะ อันนี้คืออุปกรณ์ฮวงจุ้ยอ่า ไม่มีหูไม่มีอะไรหรอกบอกเลยใช้ดี อุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดถังขยะแบบนี้ ที่มีหูหิ้วแบบนี้ อ่าและใช้และใช้ถุงก๊อบแก๊ปสีขาวใสทำถังขยะ ดียังไงรู้ไหม เมื่อไหร่ที่ก่อเกิดพลังงานร้าย มันจะเอาอยู่ในบ้าน แต่ต้องทำแบบนี้นะ อ่าถังสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ถังสีน้ำเงินหรือสีฟ้า อ่า เอามาทำแบบนี้ มันจะเอามาทำเป็นถังขยะ หนึ่งข้อดีคือใส่เยอะมันเต็มเร็วมันก็ไม่ก่อเกิดอะไรนะกลิ่นนู่นนี่นั่นทิ้งได้เลย สอง ถ้าเชื่อตามหลักวิชาฮวงจุ้ย มันจะเป็นการเก็บพลังงานร้ายแล้วกำจัดออกไปนอกบ้านได้อย่างรวดเร็ว และไม่ก่อเรื่องร้ายไว้ในบ้าน อ่านอกจากเองไม่ทิ้งขยะ <laughs> อย่างเดียว อ่าโอเค เรื่องอันนี้จบแล้วนะตามที่ไอ้เป่าบอกใครไม่ทันมึงไปติดต่อกันไอ้เป่ากันเอาเอง อ่า ส่วนอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาบอกวันหน้าพระขันเพชรเทวดา อ่าค่อยมาบอกวันหน้า ว่ามันเป็นยังไงที่จริงกะว่าจะพูดแหละแต่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวนอนไม่ทัน เมื่อเมื่อวานก็นอนน้อยไปธุระมา เมื่อวานเมื่อวานไปเอาของมงคลมามาทำ ไปเอาต้นไม้วิเศษมาทำวัตถุมงคล ไปทำพิธีโอ้ปวดหัวไปได้ต้นไม้มา อ่า วันนี้ก็เท่านี้ก่อนไม่มีคำถามอะไรแล้วนะไม่มีคำถามอะไรแล้ว ฝากดวงกับเทพ ที่อาจารย์โพสต์คืออะไรเออว่ะกูก็ลืมเห็นไหมโม้กันมาก คือแบบนี้ เทพองค์นั้นเนี่ยที่เราการที่เราสั่งทำมาเนี่ย เขาจะต้องมาส่งเราวันที่สิบเอ็ด เป็นอย่างช้าคือวันที่สิบเขาจะมาส่งแล้ว มันจะเป็นเทพสี่หูห้าตาเซียนพนัน สมาชิกรายการมันตระสยามรู้จักสี่หูห้าตาเซียนพนันเพราะเคยออกแล้วเป็นวัตถุมงคล อีกองค์หนึ่งคือฟ้าฉายไทจื้อ อ่า กุมารจีนอ่าลูกลูกเจ้าลูกมังกรเจ้าสมุทร เอ่อการที่ฝากดวงเนี่ย เราไม่ได้ ฝากดวงคือแบบนี้ ในหนึ่งองค์เนี่ย มันไม่สามารถใส่ดวงทุกคนลงไปได้นะ เนี่ย เราจะเป็นคนประเภทแบบนี้คือเราจะบอกตรงๆเลย คำว่าฝากดวงคือ ถ้า เองอยากจะสร้าง เองจะต้องรับผิดชอบสร้างคนเดียวหรือบ้านเองบ้านเดียว หนึ่งองค์ ก็คือเป็นเจ้าภาพสร้างหนึ่งองค์แล้วก็เอาไว้ ถ้าเองเป็นเจ้าภาพสร้างหนึ่งองค์เวลาเวลาทำขึ้นมาเนี่ย กูก็จะเขียนหูผูกดาว อย่างองค์สิวห้าตาเนี่ย อ่าเขาก็จะผูกดาวที่เกี่ยวกับเรื่องพนัน ในวิชาระบบดาวของเหมาซาน เราก็จะเขียนหูดาว หูดาวเซียนพนันโดยถอดวันเดือนปีเกิดของเจ้าภาพที่จะเป็นเจ้าภาพสร้าง ใส่ลงไปในตะกรุด อ่าเขียนเป็นหูนะแผ่นใส่ลงไปในแผ่น แล้วบรรจุข้างใน เท่ากับว่าเองจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ อันเนี้ยเปรียบเสมือนพลังงานสื่อสารที่ส่งพลังงานหาเอง ลิงก์หาเองโดยตรง ในความเป็นจริงอ่ะกูทำก็ได้นะ ซึ่งเนี่ยกูก็สั่งทำอยู่แล้ว แต่ ด้วยการที่หลายๆคนถามอาจารย์หนูอยากทำอาจารย์ผมอยากทำหมอก็บอกผมก็จะทำไอ้นู่นก็ แพทย์ก็บอกผมก็จะทำไอ้เจ้าของบริษัทโอ้ ปวดหัวเต็มไปหมดก็เลยเอางี้ดีกว่า เรามีโครงการจะทำหลายองค์ ใครสนใจก็ติดต่อมาแต่ หนึ่งองค์เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะ ค่าทำอ่ะ องค์ละแสนสองหมื่นบาท อ่า ถ้าเองบอกว่าอาจารย์หนูร่วมลงแผ่นทองได้ไหม ไม่มี ไม่ต้องทำ คือรู้ว่าหลายๆคนอยากทำหลายๆคนอยากร่วมทำ ไม่ต้องทำคือคนที่จะทำเนี่ยต้องเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลยหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ต่อหนึ่งองค์ มันจะมีเทพมาวางทั้งหมดยี่สิบแปดองค์ อ่าเองก็ถ้าเองไหวว่าอาจารย์หนูจะเป็นเจ้าภาพหนึ่งองค์แสนสองหมื่นแปด แสนสองหมื่นนี่เฉพาะองค์พระนะไม่รวมวิหารที่จะวางนะ แสนสองหมื่นหนูเป็นเจ้าภาพได้ผมเป็นเจ้าภาพได้ เองไม่ต้องเลือกเทพเองส่งดวงมา แล้วเดี๋ยวข้าเลือกเทพให้ ว่าเทพองค์ไหนที่เหมาะกับดวงเองที่สุดหรือเหมาะกับอาชีพเองที่สุด แล้วเองเป็นเจ้าภาพเทพองค์นั้นข้าจะบอกเลยว่าเอาอย่างอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานมีมาคนหนึ่ง อ่า อาจารย์ครับผมอยากทำ อ่าผมอยากทำ อ่าผมอยากทำต้องทำยังไงแล้วก็บอก องค์คือเองต้องทำทั้งองค์คนเดียวหรือทั้งองค์ตระกูลเดียวหรือทั้งองค์บริษัทเดียว เองห้ามไปเรี่ยอะไรคนอื่นมานะเพราะในดวงอ่ะมันจะลงได้แค่คนเดียวในหนึ่งองค์มันจะลงได้แค่คนเดียวหัวใจอ่ะมันจะลงได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเองจะได้องค์องค์หนึ่งได้แค่คนเดียว หนึ่งแสนสองหมื่นบาท เมื่อวานนี้ไอ้นั่นเขาก็สนใจแค่ก็ดูดวงปุ๊บเออ ถ้างั้นดวงเองเนี่ย เองเป็นคนลูกคนเล็กไอ้คนนั้นนะมันเป็นลูกคนเล็ก มันเป็นลูกคนเล็กแล้วก็ อ่าทำอะไรเนี่ยมักจะโดนกลั่นแกล้งเวลาไปประมูลงานมีปัญหา อ่ามักจะโดนกลั่นแกล้งเสมอ กูก็เลยบอกเอางี้ละกัน เองทำ อันนี้เลยทำกงเหยียบปางเด็ก อ่ากูก็เลยให้มันทำทำเป็นเจ้าภาพทำกงเหยียบปางเด็กไปองค์หนึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่ง ก็มีมาอีกอาจารย์หนูอยากทำอ่ะ หนูอยากร่วมทำด้วย และดวงมันเนี่ยมันก็ชอบโดนกลั่นแกล้งเหมือนกันคล้ายๆกับไอ้คนแรกเลยโดนกลั่นแกล้งประจำ ประมูลงานแล้วก็ผู้ใหญ่ ไม่เมตตาบ้าง ทำอะไรก็เรื่องใหญ่ๆใช้พลังเยอะบ้าง อ่ะถ้างั้นเองไปทำถ่ำกงเหยียปางโตเป็นเจ้าภาพเพราะว่าถ่ำกงเหยียสร้างแค่ปางสำเร็จธรรมกับปางเด็กก็คือปางโตกับปางเด็ก เมื่อวานก็เลยได้ไปแล้วคู่หนึ่ง ก็ <laughs> คือมีแล้ว ส่วนไอ้สององค์ ที่โพสต์ไปเนี่ย ยังไม่มีนะยังไม่ได้ให้ใคร อ่ายังไม่ได้ให้ใครก็คือองค์หนึ่งเป็นฝ้าฉายไทจื้อ อ่ากุมารเทพเหมาซานอีกองค์หนึ่งเป็นสี่หูห้าตาเซียนพนัน ที่โพสต์ไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใคร อ่าส่วน เองไม่ต้องเลือกหรอกว่าเองจะทำเทพองค์ไหนเองรู้ว่ามียี่สิบแปดองค์พออ่าถ้าเองอยากทำข้าจะบอกข้าจะให้เองดูรูปเพราะข้ามีรูปหมดแล้ว ว่าเองจะเป็นเป็นเจ้าภาพเทพองค์ไหน อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นบาท อ่าเองได้เป็นเจ้าภาพเทพหนึ่งองค์ แล้วก็เทพเนี้ยเอาไปประดิษฐานไว้ที่วิหารเซียนมันตสยาม นะยี่สิบแปดดาว ต่อไปถ้าสำเร็จ เกินเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังวันที่สิบสามไป ที่นี่จะมีเทพสามองค์แล้วก็คือมีเซียนพนัน มีสิวห้าตามีฝ้าฉาย สามเซียนพนันสามภพเลยนะ สามองค์นี้เป็นสามเซียนพนันสามภพ เพราะฉะนั้นถ้าเองชอบเรื่องพนัน ชอบเรื่องเสี่ยงดวง เองแค่ไปไหว้เดี๋ยวข้าจะบอกในรายการว่า สามองค์เนี่ยวิธีการไปไหว้เองควรจะไปไหว้ยังไงเองอยากไปไหว้ก็ไปไหว้เลย เพราะข้าตั้งทางตำแหน่งดาวในวิชาเหมาซานทุก ทุกกระเบียดนิ้วยันของที่ฝังก็ทุกกระเบียดนิ้ว อ่าได้ผลแน่นอน อ่าการนั้นเองไอ้คนว่าอาจารย์หนูอยากจะสร้างร่วมสร้างไม่ต้องร่วมไปไหว้พออ่าวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า เมื่อยามเราว่างหรือมีเหตุการณ์สำคัญเราจะรีบมาไลฟ์